อาจารย์ครับอยากรู้ว่าทำไมพยัญชนะไทยมีถึง44ตัวทำไมมันเยอะมากเลย
คือถ้าถามว่าทำไมพยัญชนะไทยถึงมีถึง44ตัวอันนี้เราเอาจากอักขระไอตัว อักษรไทยในปัจจุบันนะครับที่มีทั้งหมด44เอามาเป็นหลักเนี่ยนะครับถามว่าทำไมถึงต้องมี44อันนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดถึง ในเรื่องของ อันนี้นิดหนึ่งก่อนว่าจริงๆเรื่องของภาษา กับตัวอักษรเนี่ยเป็นคนละเรื่องกัน นะครับภาษาก็คือในเรื่องของเสียงสิ่งที่เราพูดนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยอันนี้คือเรื่องของเสียงอันนี้เราถือว่ามันเป็นภาษาเน้นไปที่เสียงพูดทีนี้ในอดีตเนี่ยคนโบราณเนี่ยนะครับ เขามีภาษาในการพูดจาในการติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็นานๆเข้าเนี่ยก็ถึงเริ่มมีการคิด สัญลักษณ์ นะครับเพื่อที่จะเอามาบันทึกเสียงในภาษาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งคนโบราณหรือในคนที่เราเรียกกันว่าไม่ได้รับ ความเจริญจากโลกภายนอกหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ห่างไกลสมัยโบราณเนี่ย เขาก็มีภาษาที่เขาจะติดต่อสื่อสารกันในกลุ่มของเขาแต่เราจะเห็นว่าหลายๆภาษาในโลกเนี่ยไม่มีตัวหนังสือเป็นของตัวเองคำว่าตัวหนังสือเนี่ยมันก็คือเรื่องของอักษรนี่แหละ ก็คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยากจะบอกก่อนก็คือว่าเราก่อนอื่นเราก่อนที่เราจะไปถึงว่า ทำไมอักษรไทยถึงมี44เนี่ยก็อยากจะให้แยกตรงนี้นิดหนึ่งก่อนว่าอักษรเป็นเรื่องของ ตัวสัญลักษณ์ระบบสัญลักษณ์ที่คิดขึ้นมาเพื่อแทนเสียง ในภาษา นะครับทีนี้ตัวอักษรแบบที่เราวิวัฒนาการแล้วก็กลายมาเป็นอักษรไทยในปัจจุบันเนี่ยถ้าค้นกลับไปที่ต้นรากของมันเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าต้นรากของอักษร ไทยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรวมทั้งอักษรหลายๆชาติที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ก็เป็นตัวอักษรที่รับอิทธิพลมาจากตัวอักษรอินเดียโบราณ นะครับอย่างผมยกตัวอย่างว่าเก่าที่สุด อันหนึ่งที่เราพบเนี่ยก็คืออักษรที่เราเรียกกันว่าอักษรพราหมีสมัยพระเจ้าอโศกเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่3นะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นน่ะพระเจ้าอโศกก็ได้ทรงใช้อักษรพราหมีในการบันทึกนะครับภาษา นะครับที่เราพบอยู่ในเสาหินพระเจ้าอโศก ตัวอักษรพราหมีเหล่านี้นะครับถือว่ามันเป็นตัวอักษรที่มันมีการคิดระบบนะครับหรือมีการใช้ระบบ นะฮะซึ่งมีสัญลักษณ์อยู่2ประเภทก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นรูป อักษรที่แทนเสียงพยัญชนะ และอักษรที่แทนเสียงสระ นะครับซึ่งอันนี้จะแยกเป็นสองอย่างแล้วนะครับในอักษรพราหมีเนี่ยมันจะมีทั้งรูปพยัญชนะ และรูปที่เราเรียกว่ารูปสระ นะครับ ตัวอักษรพราหมีแบบนี้มันมีการใช้สืบมาในราชวงศ์ต่างๆของอินเดียหลายพันปีจนกระทั่งถึงในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 10 11 12 นะครับ ตัวอักษรเหล่านี้มันก็แพร่เข้ามาแล้วก็มีการใช้ทั่วไปในอินเดียโดยเฉพาะในอินเดียใต้ก็ได้รับตัวอักษรแบบนี้เข้ามาแล้ววิวัฒนาการกลายมาเป็นอักษรแบบของตัวเองขึ้นมาที่ ในเอกสารไทยเรามักจะนิยมเรียกตาม ชื่อราชวงศ์ที่มีการใช้อักษรแบบนี้ก็คือราชวงศ์ปัลลวะเพราะฉะนั้นจริงๆปัลลวะไม่ใช่ชื่อตัวหนังสือหรือไม่ได้เป็นชื่อตัวอักษรแต่เป็นชื่อรูปแบบตัวอักษรที่ใช้ในสมัยราชวงศ์ปัลลวะ ซึ่งใช้ในอินเดียใต้นะครับทีนี้ตัวอักษรปัลลวะเนี่ย ตัวรูปอักษรเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าก็รับอิทธิพลวิวัฒนาการมาจากอักษรพราหมี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวอักษรปัลลวะเองเนี่ยมันก็จะมีรูปอักษรอยู่2ประเภทก็คือรูปที่เป็นรูปพยัญชนะกับรูปที่เป็นสระ รูปพยัญชนะเนี่ยนะครับที่ใช้บันทึกเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นอักษรที่ ใช้รูปพยัญชนะที่ใช้บันทึกภาษาสันสกฤตเนี่ย นะครับมันก็จะ เริ่มที่ตัวกะ นะครับแล้วก็ไป จริงๆมันก็จะไล่ไปนะครับแบ่งเป็นวรรคต่างๆนะครับเป็นวรรคกะ นะครับวรรคจะนะครับตามแบบคล้ายๆกับบาลีสันสกฤตที่เราเรียน นะครับก็คือกะขะคะคะงะจะชะชะชะยะ ตะถะทะทะนะตะถะทะทะนะปะผะพะพะมะ นะครับ ยะระละวะแล้วก็ สะนะครับสะสะมันจะมี3สอถ้าเป็นสันสกฤตนะครับก็คือสคหรือสอศาลา นะครับสฤษีและสอเสือนะครับแล้วก็หอหีบแล้วก็ตัวอะซึ่งจริงๆ ก็พูดง่ายๆว่าสรุปง่ายๆถ้าจะมองแบบนี้มันก็คือมี35นะครับตามสันสกฤตแล้วถ้าเป็นบาลีก็มี33ทีนี้รูปอักษรแบบนี้นะครับรวมทั้งสระแบบที่มันใช้ในการบันทึกสันสกฤตบันทึกภาษาบาลีเหล่านี้ที่มาพร้อมกับรูปอักษรปัลลวะ ก็แพร่เข้ามาใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับเมื่อประเทศต่างๆหรือดินแดนรัฐต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 รับอิทธิพลตัวอักษรแบบนี้มาแล้วเนี่ย เมื่อรับมานะครับก็นำมาใช้ นะครับในการบันทึกเนี่ยอย่างน้อย2แบบ แบบที่1ก็คือบันทึก ภาษาที่เป็นภาษาที่รับมาจากอินเดียก็คือบาลีหรือสันสกฤตอย่างหนึ่ง กับที่รับมาแล้วนำมาใช้บันทึก ภาษาพื้นเมืองของตัวเองอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งรูปแบบแบบนี้เราจะพบในไหนบ้างอย่างในดินแดนที่เป็นประเทศไทย ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่12เราจะพบรูปแบบอักษรปัลลวะที่นำมาใช้บันทึกภาษาบาลีสันสกฤตและภาษามอญโบราณนะฮะในภาคกลางของประเทศไทยในกลุ่มวัฒนธรรมที่เราเรียกกันว่าวัฒนธรรมทวารวดี ในขณะที่ถ้าเป็นเขมรโบราณหรือเป็นยุคที่อิทธิพลตัวหนังสือเหล่านี้เข้าไปที่เจละเข้าไปที่ฟูนัน นะครับเจละหรือฟูนันก็จะเอาตัวอักษรแบบนี้นะครับที่เป็นอักษรอินเดียโบราณ มาใช้บันทึก สันสกฤตใช้บันทึกภาษาเขมรโบราณ แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจนะครับเราถือว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะก็คือเมื่อ รัฐต่างๆเหล่านี้เนี่ยรับอิทธิพลของอักษรปัลลวะเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะพบว่าเขามีความพยายามในการบันทึกเสียง ของภาษาถิ่นเนี่ยตามเท่าที่อักษรที่รับมาจากอินเดียมีก็คือมีอยู่30 กว่าตัวเนี่ยก็ใช้ไปตามนั้นเท่านั้น นะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะมีเสียงอื่นๆ ที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของภาษา ในท้องถิ่นนั้นๆเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานอันนึงเราก็จะเห็นว่าอย่างมอญโบราณจะมีการเพิ่มตัวบะ ซึ่งมันไม่มีในระบบอินเดียโบราณ นะครับมีการเพิ่มตัวแบบนี้เข้าไปเพื่อแทนเสียงบางเสียงที่ในอินเดียโบราณไม่มีแต่ในขณะที่เขมรโบราณจะไม่ได้มีการสร้าง ตัวอักษรขึ้นมาแทนเสียงพิเศษแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เรานึกถึงรูปแบบตัวอักษรแบบนี้แล้วลองท่องตามเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับกะขะคะคะงะ จะฉะชะชะยะตะถะทะทะนะซึ่งรูปแบบแบบนี้นะครับมอญโบราณก็ใช้ เขมรโบราณก็มี นะครับทีนี้เมื่อ กลุ่มคนไทยที่อยู่ในดินแดนตรงที่เป็นประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่19เนี่ยนะครับโดยเฉพาะสุโขทัยเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยนะครับและมีความพยายามในการที่จะดัดแปลงตัวอักษรที่มีการใช้อยู่ในพื้นเมืองแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวขอมโบราณหรือที่เราเรียกกันว่าเขมรโบราณก็ดีนะครับจริงๆซึ่งจริงๆตัวขอมที่ใช้ในภาคกลางของประเทศไทยในเวลานั้นก็วิวัฒนาการมาจาก ตัวเขมรโบราณซะจนมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับมันก็เกิดเป็นลักษณะเฉพาะที่เราเรียกกันว่าตัวอักษรขอมที่ใช้ ในภาคกลางของประเทศไทยในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่16 17 18เนี่ยที่มันมีลักษณะคลี่คลายออกมาแล้วต่างกับตัวอักษรที่ใช้ในเขมรโบราณนะครับ หรือมอญโบราณเนี่ยนะครับ ที่วิวัฒนาการแล้วก็มีใช้อยู่ในอาณาจักรหริภุญชัย นะครับซึ่งเมื่อสุโขทัยรับรูปแบบแบบนี้ที่มีการใช้มาเนี่ยนำมาใช้ในการ เขียนภาษาไทยเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญสำหรับคนไทยเลยก็คือว่า ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตามหลักฐานเนี่ยมันก็มีหลักฐานบันทึกเอาไว้ค่อนข้างชัดเจน นะครับอย่างเช่น ศิลาจารึกหลักที่1นะครับ ที่มีการระบุถึง ปีที่มีการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีนักวิชาการบางกลุ่มออกมา ไม่เห็นด้วยกับ แนวคิดนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็พบบันทึกเหล่านี้อยู่ในเอกสารอื่นๆด้วยไม่ได้มีแค่ในจารึกหลักที่หนึ่งที่จะพูดถึงในเรื่องของการประดิษฐ์อักษรไทยไม่ว่าจะเป็นจินดามณีฉบับต่างๆที่ยังบันทึกเรื่องราวว่าครั้งนั้นพระร่วงเจ้าแต่งรูปอักษรไทย ซึ่งอันนี้มันก็เป็นร่องรอยที่มันสะท้อนให้เห็นว่าคนในรุ่นอยุธยาลงมาเนี่ยก็ยังรับรู้ในเรื่องของการที่พระร่วงก็คือพ่อขุนราม นะครับ ประดิษฐ์อักษรไทยซึ่งแน่นอนแหละว่าในยุคนั้นก็คงจะต้องอาศัยนักปราชญ์ราชบัณฑิตแล้วก็ช่วยกันในการที่จะประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาเพียงแต่ว่าในยุคนั้นก็ต้องถือว่าเป็นผลงานที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยทีนี้ เมื่อมีการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราบอกได้เลยว่า จารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นจารึกที่สำคัญและสะท้อนให้เห็นถึง การดัดแปลงและการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่าง นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการดัดแปลงอักษรพื้นเมืองในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นมอญโบราณหรือขอม นะฮะให้มีลักษณะเหมาะสมกับการนำมาใช้ในการบันทึกภาษาไทย นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวมอญตัวขอมสามารถเอามาเขียนภาษาไทยได้ แต่มันยังไม่เหมาะสม เท่าไหร่นักนะครับที่ว่าไม่เหมาะสมเพราะอะไรเพราะว่า มอญโบราณก็ดีเขมรโบราณก็ดี ไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีเสียงวรรณยุกต์ในขณะที่ภาษาไทยมีเสียงวรรณยุกต์ อันถัดมาลักษณะของภาษาไทยเนี่ยนะครับเรามีหน่วยเสียงทางภาษาก็คือพูดง่ายๆว่าเรามีหน่วยเสียง หลายๆเสียงที่ มอญโบราณไม่มีเขมรโบราณไม่มี เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละฮะถึงเป็นตัวสำคัญที่เป็นตัวพูดง่ายๆว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ ภาษาไทย นะครับนั่นก็คือการที่เราดัดแปลงตัวอักษรต่างๆเหล่านี้ที่รับมาจากพื้นเมืองที่เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นำมาดัดแปลงให้มันเหมาะกับการเขียนภาษาไทย นะครับเอามาดัดแปลงให้เหมาะกับการเขียนภาษาไทยอย่างไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับวันนี้จะพูดถึงเฉพาะอันที่หนึ่งก่อนนะครับอันที่หนึ่งก็คือ การที่มันมีการเพิ่มรูปแบบของตัวอักษร ที่ไม่เคยมีมาตั้งแต่ระบบการเขียนของอินเดียโบราณ ไม่มีในระบบการเขียนของมอญโบราณและไม่มีการเขียนในระบบของเขมรโบราณมาก่อน แต่สุโขทัยดัดแปลงขึ้นมาเป็นลักษณะเฉพาะที่นำมาใช้ในการเขียน เสียงในภาษาไทยที่อักษรระบบอินเดียโบราณไม่มี นะครับ จริงอยู่ว่าบางตัวเนี่ยเราออกเสียงเดียวกันเพราะฉะนั้นจะเขียนกี่ตัวมันก็ออกแบบนี้แต่มันมีเสียง ที่อักษรอินเดียโบราณในขนบแบบนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นมันเพิ่งมาเกิดในระบบของจารึกหลักที่1และนำมาใช้ในจารึกหลักถัดๆมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่มันเป็นตัวยืนยันครับว่าจารึกหลักที่1เนี่ย มันต้องถูกพูดง่ายๆว่าเป็นจารึกที่สร้างขึ้นในช่วงสุโขทัยอย่างแน่นอน ถามว่าเพราะอะไรเพราะ เสียงต่างๆเหล่านี้แหละเป็นตัวยืนยันเนื่องจากว่าเสียงบางเสียงที่เคยมีในยุคสุโขทัยแล้วเขาแยกเสียงกันได้ พอมาถึงรุ่นรัตนโกสินทร์ที่เรามักจะมีการอ้างว่ามาทำจารึกอันเนี้ยทีหลังในยุครัตนโกสินทร์เนี่ย เสียงเหล่านั้นนะมันกลืนเป็นเสียงเดียวไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามาทำจารึกนี้ในยุคหลังคนในยุคหลังจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเสียงแบบนี้ทำไมมันจะต้องมาเขียนต่างกัน มันมีรูปอะไรบ้าง รูปเสียงรูปพยัญชนะที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาเพื่อเขียนแทนเสียงในภาษาไทยที่ภาษาอื่นไม่มี ได้แก่เสียงของขอขวด เสียงของ คอคน นะครับซึ่งทุกวันนี้เราแยกไม่ได้ละแล้วก็ทุกวันนี้แม้กระทั่งในการเขียนพจนานุกรมเนี่ยในการทำพจนานุกรมเราก็บอกว่าอักษรนี้เลิกใช้แต่จริงๆแล้วในสมัยสุโขทัยเนี่ยทำไมจะต้องมีการเพิ่มเข้าไปนะลองเทียบง่ายๆนะครับกะขะขะขะงะอันนี้คือระบบอินเดียโบราณมี5ตัว กะขะ ขะขะงะ แต่ทำไม จารึกหลักที่1หรือ ในสมัยสุโขทัยถึงจะต้องเพิ่มว่า ก ขอขอคอคอคองอเราเพิ่มไปอีกกี่ตัวครับ เราเพิ่มไปอีกหลายตัวถามว่าทำไมต้องเพิ่มเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยตรงนี้มันเป็นตัวหลักฐานยืนยันและก็เชื่อมโยงกับ ลักษณะที่มันปรากฏอยู่ในเอกสารอื่นด้วยอย่างเช่นในจินดามณีสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าเสียงขอไข่กับขอขวดเขียนไม่เหมือนออกเสียงไม่เหมือนกัน เสียงขอขวด ออกเสียงคล้ายๆกับขอไข่แต่เป็นเสียงที่เกิดขึ้นในคอ ในจินดามณีสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศระบุเอาไว้นะครับว่า เสียงขอขวดจะเป็นเสียงขอที่เกิดขึ้นในกันหะ นะครับก็คือเกิดขึ้นในคอเช่นเดียวกับคอคน ซึ่งมันมีการแยกเสียงระหว่างคอควายกับคอคน นะครับเพราะฉะนั้นคนในรุ่นสุโขทัยต้องรู้ว่าเสียงคอขอไข่กับ ขอขวดออกไม่เหมือนกันขอกับขอ คอกับคอ แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะพบรูปศัพท์ที่มันตกค้างมาจนถึงรุ่นต้นรัตนโกสินทร์ก็คือคอคนเนี่ยใช้เขียนคำว่าลำคอ เพราะฉะนั้นคอที่เป็นคอ ตัวลำคอเนี่ยโบราณจะเขียนด้วยคอคน นะครับ ตะขอกับขอที่หมายถึง คำกริยา ที่ขอนู่นขอนี่กับ ขอ ที่หมายถึง ตะขอ จริงๆโบราณออกเสียงไม่เหมือนกันแล้วตัวนี้แหละครับมันเป็นตัววัดว่าทำไมมันถึงต้องมีเสียงสองเสียงเพราะจริงๆแล้วขอไข่กับขอขวดเราใช้ในการแยกความหมายของคำในภาษา เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นเหตุที่สำคัญครับที่ทำให้ เอาง่ายๆก็คือใน สมัยสุโขทัยจึงจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มรูปตัวอักษรเข้าไป เพราะในเสียงของภาษาไทยในสมัยนั้นมีเสียงที่ไม่มีในระบบการเขียนเดิมของ อินเดียโบราณที่เรารับผ่านมอญโบราณเขมรโบราณมานะครับซึ่งอันนี้นอกเหนือไปจากตัวเหล่านี้นะครับก็จะมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็น ซอโซ่ นะครับดอเด็ก
เราเด็กศาสดา
ดอชดา บอใบไม้ นะครับซึ่ง หลายๆตัวเหล่านี้มันเป็นการเพิ่มเข้าไปเพื่อ แทนเสียงในภาษาที่ไม่มีเหมือนกับท้ายที่สุดเนี่ยตอนหลังก็มีการเพิ่มฮอนกฮูกเข้าไป นะครับถามว่าทำไมมันต้องเพิ่มเพราะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่มีระบบเสียงวรรณยุกต์และเราใช้วรรณยุกต์ในการผัน วรรณยุกต์คือตัวสำคัญที่ใช้ในการแยกเสียงหรือและแยกความหมายของคำในภาษา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดว่าพอต่างชาติมาเรียนภาษาไทยอย่างเช่นถ้าเป็น ตะวันตก ชาวตะวันตกมาเรียนในภาษาไม่มีเสียงวรรณยุกต์พอมาเรียนภาษาไทยจะแยกไม่ได้เพราะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่พื้นเสียงจะมีเสียงวรรณยุกต์แล้วก็ที่สำคัญเรามีการแบ่ง เสียง ภาษาเนี่ยนะครับในตัวพยัญชนะเราเนี่ยเราแยกออกเป็นอักษรสูงเป็นเสียงสูงเสียงกลางแล้วเสียงต่ำเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคู่เทียบเสียง อย่างเช่น ขอไข่กับคอควายนั่นคือคู่เทียบ ถามว่าแล้วทำไมต้องเขียนขอไข่กับคอควายเพราะว่าถ้าเขียน เหมือนกันมันจะแยกความหมายไม่ได้เราใช้ระบบนี้เป็นตัวแยกความหมาย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวยืนยันชัดเจนครับว่า ถ้าไม่มีจารึกหลักที่หนึ่งหรือไม่มีจารึกสุโขทัยตรงนั้นเนี่ย ระบบการเขียนในภาษาไทยจะไม่เป็นแบบนี้แล้วด้วยเหตุนี้มันก็เลยทำให้ ภาษาไทย เราจำเป็นจะต้องมีรูปเขียนพยัญชนะหรือตัวอักษร เพิ่มขึ้นกว่าระบบของอินเดียตั้งหลายตัว แล้วก็นี่คือที่มาของคำถามว่าทำไมอักษรไทยถึงต้องมี 44 ตัว แล้วไอ้หลายตัวที่เราประกาศเลิกใช้ไปแล้วดั้งเดิมเนี่ยมันเก็บไว้ทำไมก็เพราะว่าดั้งเดิมเคยมีใช้อยู่ และสามารถใช้แยกความหมายของคำในภาษาไทยได้ด้วย วันนี้เราเอาแค่เรื่องของพยัญชนะ เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีเวลาจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเสียงสระบ้างซึ่งก็มี อีกหลายตัวที่เราจะเห็นว่าทำไมถึงต้องเป็นไม้มลายทำไมจะต้องเป็นไม้ม้วนแล้วทำไมเด็กทุกวันนี้จะต้องมาท่อง20ม้วนกันด้วย เราท่องไปเพื่ออะไร จริงๆแล้วมีคำตอบ มาติดตามกันในครั้งหน้าครับขอบคุณครับ